จะหมดรายการแล้วครับคิดถึงครับเคยบินได้เอาหรือเปล่าเราไม่ได้บินมาตั้งนานแล้ววันนี้ ก่อนจบรายการอยากบินอีกรอบหนึ่งครับ
จะได้เห็นตันแมนอีกไหมฮะเนี่ย
ครับถ้าคุณเดี๋ยวรอเมื่อไหร่ก็ฉายแสงขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นเลขหนึ่งแล้วผมจะบินไปหาครับสักวันหนึ่งจะกลับมาใหม่ ก็มีคนถามว่าฝาจะเก็บไว้ทำไมกับกล่องที่ไม่ได้รางวัลน่ะวันเสาร์ที่แปด เอาไปบริจาคที่อารีนาเทนทองหล่อทองหล่อสิบนะครับวันนั้นบ่ายตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นก็จะมีอาหารมีการแสดงแล้วก็มีรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ ไอโฟน ห้า ยี่สิบ เครื่อง ทุกๆหนึ่งฝาและหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีค่าหนึ่งบาทนะครับแล้วผมจะสมทบเข้าไปอีกหนึ่งบาทแสดงว่าถ้าเราเอาฝาหรือกล่องไป เอ่อหนึ่งร้อยฝาหรือหนึ่งร้อยกล่อง แสดงว่าเรามีส่วนช่วยทำบุญได้สองร้อยบาทเพื่อเอาไปซื้อเครื่อง หายใจให้กับโรงพยาบาลภูธรในต่างจังหวัด ร่วมกับเรื่องเล่าเช้านี้จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า เคยสูญเสียลูกจริงๆแล้วเคยตอนที่ใกล้ๆคลอดที่มีลูกคลอดมาสองคน ผมจำได้เลยตอนนั้นใช้ปั๊มลมแบบมือปั๊ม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 ครับปั๊มไม่ทันฮะเลยลูกเสียไปหนึ่งคนนะครับถ้ามีเครื่องหายใจแบบใน รายการสริยศบอกเนี่ยลูกแฝดผมอาจจะอยู่ครบตอนนี้เหลือใกล้ๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับใกล้ๆคนเดียวก็น่ารักพอใจแล้วแต่ถ้ามีก็อาจจะช่วยชีวิตคนอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องภูมิใจนะครับพวกเรามีส่วนช่วยทำช่วยในการช่วยซื้อเครื่องมือเครื่องไม้ให้กับโรงพยาบาลตามภูธรครับแล้วก็ต้องขอบคุณ นะเดอะมอลล์ท่าพระห้อง
Exclusive
Exclusive Lounge ซี ที เอ็ม Visa เท่านั้นที่จะได้อยู่ในห้องนี้ห้องน้ำสะอาดมีเครื่องดื่มแล้วก็มีโซฟานุ่มๆนั่งรอ
이러지 마요. Baby 그대는 몰라요. 내 맘을 아직도 그대는 몰라요. 멈추지 마.
โอเคไหมเข้ากันไหม เล็กไปเหรอ
오늘은 내 맘 모두 보여줄래. 어쩜 그리 또 바보 같은지.
บาร์บาร์บีคิวพลาซ่า อร่อยที่สุด โอเคแต่ว่า
하고 너와 함께 걷던 그 길이 지나가기 위해서 굳이 먼 길을 돌아서 혹시 네가 있을까봐 전화번호도 아직 그대로 혹시 나를 찾아올까봐 아직도 그대로 내 미니홈피 속에 너와 듣던 노래뿐 혹시 네가
ฮัลโหล อ่าเปิดมาดูได้มีส่งจริงป่ะ
좋은 사랑 너는 내게 첫사랑 사랑을 가르쳐준 사랑
เขามี เอส เอ็ม เอส หกเจ็ดสิบบาทน่ะเขาจะเอา ไอโฟน ห้าพวกเราให้ไหม ให้ไหม มันลำบากไม่ต้องเอาไปไปไป
เดี๋ยวหนูตามไปเอาที่ออฟฟิศก็ได้ค่ะ
กินไปสองพันมันต้องแลกกันไอโฟนห้าหนึ่งเครื่องเลยเหรอ
ให้กินหมดจานเลยก็ได้ค่ะแลกกับ ไอโฟน ห้า ก็ใจเต้นตุ้มๆ รีบลุกเลย ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคำอธิษฐานเป็นจริงด้วยค่ะ ถ้าไม่ได้เงินล้านวันนี้ก็ขอให้ได้ ไอโฟน ห้า คนมันมีวาสนานะคะ โอ้ยทำยังไงดี อิ่มเลยอ่ะ วาสนา โอ้ยอิ่มอ่ะ
ผู้โชคดีคนสุดท้ายเฮงเฮงคนสุดท้ายที่ได้รับทองหนึ่งหนึ่งล้านบาทอยู่ไหมสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม
ชื่อกนิกาคำคุมนะคะ ชื่ออุ้มวันนี้อ่าเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้มาพบลูกค้าค่ะ
พบลูกค้าที่เดอะมอลล์
ที่ที่นี้ที่แถวนี้พอดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทำงานอะไรทำงานอะไร
บริษัทอ่า ดี เอช อาร์ Express ค่ะ
อ๋อพบ
เป็นสองแปดห้าศูนย์ห้าแปดเก้าเจ็ดสามหกค่ะ
มาทำ แสดงว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้ทองคำมูลค่า ได้ทองคำมูลค่า หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆก่อน ได้อะไรวะร้องไห้วะ ได้ก็ต้องดีใจจะไปร้องไห้ทำไม ฮะ มีใครรู้ยัง
눈물 이 약인 건데 그댄 아무 잘못 없는데 자꾸 미안하대요.
ฮะ
날 위해 울지 마요. 괜찮아.
ฮัลโหล ได้แล้วนะ เจอคุณตันแล้วนะคะ ใช่ได้ ไม่ได้ได้ไอโฟนได้เงินได้ทองล้านหนึ่งแหละ จริง
너무나 추워요. 가슴 시려요.
떠나가면 안 돼요. 좋은 기억.
เอ่อเอ่อคุณไม่ต้องมารับอะไรครับเขาหาแฟนใหม่ที่แถวนี้มีเยอะเลย อ๋อล้อเล่นล้อเล่นแสดงความยินดีนะแล้วช่วยดูแลน้องนุ่มให้ดีๆนะ รักกระเปล่าเนี่ย บอกสิว่ารักคนเดียว รักคนเดียวนะอ่าโอเคนุ่มไม่ต้องมีแฟนใหม่นะกลับบ้านโอเคโอเคนะยินดีด้วย ผู้โชคดีได้หนึ่งล้านหนึ่งล้านสุดท้ายนะครับเสาร์ที่แปดบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นเราจะมีงานที่อารีนาเทนทองหล่อสนามฟุตบอลก็เอาฝาเรากล่องไปร่วมทำบุญได้นะครับก็คือหนึ่งฝาหนึ่งกล่องเท่ากับทำบุญหนึ่งบาทนะครับแล้วผมจะสมทบให้อีกส่วนตัวอีกหนึ่งบาทเอาไปซื้อเครื่องหายใจให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับทุกคนจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้ไอ้ไอ้ไอ้เออเอออย่างเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยโหเนี่ยได้เสื้อด้วยครับแล้วในงานมี iPhone ห้า ยี่สิบ เครื่องแจก ยี่สิบห้า ยี่สิบ เครื่องนะครับ
อุ้มค่ะ
คุณอุ้มทำงานอะไรอยู่ครับ
อ่าทำอยู่บริษัท ดี เอช แอล Express ค่ะ ซื้อส่วนใหญ่จะซื้อที่เซเว่น เพราะแถวบ้านเนี่ยจะมีเซเว่นอยู่ด้านด้านหน้าอยู่แล้วกำลังขับรถที่จริงนะลูกค้าไว้แล้วก็อ่าทางทีมงานตอนแรกโทรมาบอกว่า อาจจะเป็นผู้โชคดีนะได้ iPhone ห้า อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงครับวินาทีนั้น
โอ้ตอนนั้นยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าชอบ
ผมได้ยินเสียงคุณ
ว่า เออก็เนี่ยค่ะกำลังขับรถกอกๆแกกๆอยู่แล้วก็
ไม่ใช่ คุณกรี๊ดดังมากเลย
ฮะ <laughs> ตกใจ
คนสุดท้ายของแคมเปญฮะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบ อ่าอยากให้อิชิตันมีอ่าแคมเปญแบบนี้รางวัลแบบนี้ให้ให้ให้ทุกๆคนอีกอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว
คิดว่าจะไปไหนครับ
อยากไปญี่ปุ่นค่ะอ่าขอบคุณมากนะคะที่มีอ่าโอกาสดีๆ อย่างนี้ให้ประชาชนทั่วไป ดีใจค่ะที่ได้
เราไปมอบเราไปมอบให้ที่ที่พระรามสาม
อ๋อเคยได้รับ เอ่อส่งอะไรนะของเซเว่นใช่ไหมไอ้
ของดับเบิลดิ้งครับดับเบิลดิ้งใบเสร็จครับใบเสร็จ
เดี๋ยววันนี้ ก็คุณก็ได้อยู่แล้วอ้าวใครมีมากกว่าสี่สิบห้าไอโฟนห้าเครื่องนี้จะเป็นคุณเคยได้รับ รางวัลจากอิชิตันแล้วเดอะเบิร์ดดิ้ง
ก็ยอมให้เพื่อนผมก็ได้ครับ เพื่อนผมมีหกสิบ
เท่าไหร่ครับ
ตกลงคุณให้เพื่อนคุณใช่ไหม
ชื่อตรงครับ
ซื้อตรงคุณตรง อ่าตรงอ่าโอเคตกลงคุณเต็มใจจะมอบให้คุณตรงไหมครับ
เต็มใจครับ
ขอเสียงตบมือผู้มีน้ำใจหน่อยครับ ครับ คุณรู้ว่าผมมาเหรอ
หนูรู้ไหมตั้งแต่มีแฟนมาหนูไม่เคยอยากผู้ชายคนไหนโทรมาหาหนูเลยยกเว้นเฮียเนี่ยดรีมเวิลด์หนูไปเล่นทอร์นาโดกับเฮียไง
อ๋อเราคุณสุดยอดเลยครับ
เมล เมลมีหนูก็กินประจำไม่ทราบอีลี่หนูก็ลองมาแล้วของไอโฟนลูกพลอยเฮียไม่เคยได้จับเลย
อ้าวว่าไง สี่สิบห้ามีใครมากกว่าสี่สิบห้าไหมเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งแต่เมื่อคุณจะมอบไปให้เพื่อนคุณชื่อตรงนะผมขอมอบคืนนี้ให้คุณไปให้คุณตรง ขอเสียงตบมือครับ หมดหมดแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งผมขออนุญาตผมอะอย่ามอบให้ผู้หญิงคนนี้มากเลยนะถึงแม้
เดี๋ยวหนูจะเอาฝาเนี่ยไปทำบุญที่สนามบอลที่เฮียมีงานแต่หนูเป็นแฟนเพจเฟซบุ๊กติดตามอยู่
โอเค เอามึงกล้าพูดกูก็กล้าให้เอามาอีกครึ่งหนึ่ง
มีมีไปดรีมเวิลด์ไปเล่นไอเนี่ยทอร์นาโด
ทอร์นาโดด้วย
แล้วก็มีงานกาชาดที่ตอนช่วยน้ำท่วม
อ๋อโหเคยไปทุกงานเลย
หนูไปงานกาชาดหนูไปเหมาทุกงานเลย
โอเคอย่างนั้นกูยอมมึง แล้ววันที่เสาร์ที่แปดอย่าลืมไปด้วยนะ
ไปอยู่แล้วค่ะ
ไปไปนะไปที่งานเธอเอาฝาไปบริจาคนะแล้ว
พาพ่อพาแม่ปู่ย่าตายายอากงที่อยู่เยาวราชของผมไปหมดแล้ว
เอาไปหมดเลย
หนูไม่ได้ทองขอขอ
คนที่ไปไปนะว่างไปนะ
เป็นไอดอลหนูมากเลยค่ะตั้งแต่นั้น
그대란 사랑
ตามมาก็ตั้งแต่พอออกเป็นอิชิตันก็คือทานมาตลอดเลยค่ะนั่นมาตลอด ซื้อแต่อิชิตันค่ะไม่ซื้ออย่างอื่นเลย กินมาตลอดถึงไม่ได้แต่ขอแค่กอดก็ภูมิใจแล้วค่ะ ภูมิใจอะค่ะเพราะว่าเป็นไอดอลของหนูคือ คุณตันสู้ชีวิตมาก็ อยากจะสู้ชีวิตเหมือนลุงตันนะคะให้คนอื่นสู้เหมือนลุงตันที่ลุงตันเคยสู้มาค่ะ
แจกมาจนถึงวันสุดท้ายละ
ว่าสุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าขอให้คุณโชคดีอวยพรให้คุณสุขภาพแข็งแรงพอสุขภาพแข็งแรงก็คิดสิ่งที่ดีๆทำสิ่งที่ดีๆพอทำสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆก็จะมาหาเราครับ ก็เหนื่อยแต่ยินดีและเต็มใจที่จะไปแจกทุกรางวัลให้กับผู้โชคดีอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ไปแจกทองแจกเงินอย่างเดียวผมไปขอบคุณทุกคนไปให้กำลังใจ ให้ข้อคิด ให้คำแนะนำแล้วก็ไปหาความรู้จากเราด้วยแล้วก็ จบแล้วนะครับแต่ก็ อย่างที่บอกครับคุณที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเป็นการผลพลอยได้ในการได้รางวัลนะครับถ้าคุณโชคดีคุณก็ได้ส่งแค่หนึ่งรหัสสองรหัสนะครับก็ดีใจเราเจอทั้งคนรวยคนจนคนลำบากคนลำบากมากคนลำบากน้อยสักวันหนึ่งนะครับคุณต้อง มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องได้รางวัลอย่างเดียวครับทำเอาเองได้นะครับขอให้คุณโชคดีครับ
อิชิตันรวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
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 얘기해줘 말 돌리지 말고 화나게 하지 말고 이제는 heart to heart 너와 나 heart to heart to heart.